รู้สึกว่ายังเพ่งอยู่ แต่น้อยลง แทรกแซงน้อยลง วันหนึ่งตื่นนอนมา เห็นโทสะลอยขึ้นมาจากกลางอก
อืม
แล้วก็ดับไป
อืม
เห็นแบบนี้สี่ถึงห้ารอบ
อืม
คอยดูอยู่แต่สุดท้ายก็หลงไปคิด
อืม
หลงไปไม่นานรู้ตัวอีกทีจิตก็มีโทสะแล้ว
อืม
ที่เห็นถูกไหมครับ
เห็นถูกนะ ดูบ่อยๆทีแรกก็นานๆจะรู้ได้ทีหนึ่ง ฝึกเรื่อยๆต่อไปก็รู้ได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเพราะสติเราดีขึ้น สติเป็นตัวรู้ทันนะฝึกทีแรกสติไม่ค่อยเกิดก็นานๆรู้ทีหนึ่ง ต่อไปรู้ได้เร็วขึ้นเร็วขึ้น แต่อย่าน้อมจิตเข้าไปนิ่งๆซื่อบื้ออยู่นะ อย่าน้อมจิตเข้าไปให้มันซึมนิ่งๆนะ ใช้จิตปกติ รู้สึกความเปลี่ยนแปลงของมันไป ที่หลวงพ่อบอกใช้จิตปกตินะ หมายถึงเวลาที่เราจะเดินปัญญานะ แต่ถ้าเราพักผ่อนนะเราก็น้อมเข้าไปหาความนิ่งสงบอยู่อย่างเงี้ยไม่เป็นไร แต่ต้องมีสติอยู่นั่นเป็นสมถะ แต่ถ้าจะเจริญปัญญาอย่าไปทำจิตให้นิ่งๆมันไม่เดินปัญญา อย่างมากมันก็คิดไตรลักษณ์มันไม่เห็นไตรลักษณ์ คลายออกคลายออกมา ยิ้มหวานสิ เออตรงเนี้ยจำจิตตรงนี้ได้ไหม จิตตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความแข็งแข็งนิ่งนิ่งทื่อๆ งั้นจิตผู้รู้จริงๆนะไร้น้ำหนัก บางเฉียบเงียบกริบ นะนะจิตผู้รู้ที่แท้จริงไร้น้ำหนัก ถ้าเรามีน้ำหนักขึ้นมาแน่นๆขึ้นมาไม่ใช่ละ เรามีความโลภเรามีตัณหาไปบังคับตัวเองมันจะหนักขึ้นมา บางเฉียบหมายถึงขณะเดียว ขณะขณะขณะ ถ้าเรารู้สึกแหม จิตผู้รู้ของเราตั้งยาวเป็นวัน อันนั้นไม่ใช่ละนั่นเป็นสมถะไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นมันบางเฉียบเลย ปัจจุบัน ปัจจุบันไม่ใช่หนึ่งชั่วโมง ปัจจุบันไม่ใช่หนึ่งนาทีใช่ไหม หนึ่งวินาทีก็ยังมีระยะ เพราะฉะนั้นถ้าเราลงปัจจุบันจริงๆนะมันจะนิดเดียวเลยบางเฉียบ แล้วเงียบกริบ ไม่พูดมาก นะถ้าเดินปัญญาอยู่แล้วยังอธิบายพูดอยู่ข้างในแจ้วแจ้วแจ้วนะบรรยายไตรลักษณ์อะไรเงี้ย ยังไม่ใช่ของจริงนะ มันเป็นความที่จิตอย่างรู้ความจริงชั่วขณะเท่านั้นนะเป็นขณะขณะไป นะไม่พูดมาก นะถ้าจิตบรรยายธรรมะมาก ยังไม่จริงหรอก เจ้าคุณนอถึงบอกของจริงนิ่งเป็นใบ้ ของพูดได้ไม่ใช่ของจริง นะ